เรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะ เป็นเรื่องสำคัญมากๆ โดยเฉพาะทุกครั้งเวลาเราขับรถผ่านไปในถนนพระรามที่สองใช่ไหมคะ
บ้านดิฉันเองค่ะ
โอ๊ย วันนี้ผมก็ต้องไปอีกครับ
เออ
ค่ะ ทุกครั้งเป็นยังไงคุณใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม
ก็ภาวนาทุกครั้งว่าอย่าให้เป็นเรา อย่าให้เป็นเรา
ค่ะ
ยกมือท่วมหัวเลย
มองเสาทุกต้น <chuckles>
นะคะ ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมก็หวังว่าอุบัติเหตุเนี่ยจะลดลงนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าจะมีมาตรการออกมาปราบปรามช่างชุ่ยแล้วสำหรับผู้รับเหมาที่ทำงานแบบไม่เรียบร้อยทำประมาทจนอาจจะนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุนะคะ พาคุณผู้ชมไปในวงเวทีเสวนานะคะ ความปลอดภัยในการทำงานค่ะ ทางนายสุรศักดิ์นิธิวุฒิวรรักษ์นะคะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เปิดเผยว่ามันมีทิศทางดีขึ้นนะ อุบัติเหตุเนี่ยเกิดน้อยลงตั้งแต่ปี หกสอง ค่ะ จากการรณรงค์อบรมคนทำงานภายใต้แนวคิด Think Safety ยี่สิบสี่ เจ็ด นึกถึงความปลอดภัยทุกวินาที Work Safety ทุกเวลาค่ะ ตั้งเป้าเลยว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยอุบัติเหตุระหว่างการทำงานต้องลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังหลายโครงการก่อสร้างเนี่ยเขานำระบบ เอ ไอ มาช่วยบริหารจัดการนะคะ ส่วนปัญหาซ้ำซากอุบัติเหตุระหว่างการทำงานบนถนนพระรามที่สอง กระทรวงแรงงานก็ร่วมกับกระทรวงคมนาคมนะคะ ไปกำชับตรวจสอบการทำงานนะคะ นำทุกๆบทเรียนเนี่ยมาออกแบบความปลอดภัยไม่ให้เกิดซ้ำอีก แล้วก็มีการสุ่มตรวจโครงการก่อสร้างทุกแห่งด้วย ป้องกันช่างชุ่ยในการทำงานนะคะ
ค่ะ ก็ทุกครั้งเราก็จะมักจะพูดว่าขอให้เป็นครั้งสุดท้ายนะสำหรับ
ใช่
ครับ
อุบัติเหตุที่ถนนพระรามที่สองนะคะ
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ